ถ้าถ้าเธอไม่ไหวอ่ะโทรศัพท์มันไม่ได้โทรศัพท์อ่ะ กูได้ใจไหนก็ทำจมูกเนี่ย ครับ
ว่าไงครับ
เวลาหนูมีแฟนหนูทะเลาะกับแฟนเนี่ย หนูจะถามเขาตรงๆหรือว่าหนูจะไม่ถามเขาครับแล้วก็งอนเขาไปเลยครับ
เวลามีแฟนถ้าทะเลาะกับแฟนเหรอ
ใช่ครับเวลาทะเลาะกับแฟนหนูจะถามเขาหรือว่าหนูจะปล่อยเขาไปเฉยๆครับ
ด่าครับ
จะถามครับ
เห็นไหมครับ หนูจะไม่คิดไปเองใช่ไหมครับ
หนูไม่อยากให้เขาคิดไปเอง
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่อยากให้หนูคิดไปเองเลย
เห็นไหม
ด่าเลยครับด่าเลยครับ หนูได้นำทางที่ดีครับด่าครับ
เออพี่เห็นด้วยนะ
พี่
บอกว่างอนทำเหี้ยอะไรเยอะแยะครับ
พี่เสื้อขาวมีแปดแปดไหม
เออ ไอ้นะ
พี่เสื้อขาวมีแปดแปดไหมครับ
แก๊งพี่อะเหรอเดี๋ยวพี่ต้องถามเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกันเปล่า
ค่ะ
หนูลองไปถามไอ้รถมาฟังดิไอ้นั่นที่มาฟังเขาอยู่ข้างนอกลองถามเขาดิให้เขา
ลองโซนไหมแปดแปด
train ให้ดิ
ได้หนูพูดเลย
ถามได้เลยถามได้เลยพี่บอกเขาไปแล้วว่า train ลูกหมูอะ พาขับลงขับรถอะไรเงี้ยชวนพี่เขาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเลยแบบว่า แบบอยากให้สนิทกัน เรื่องนี้ผิดที่แชทอะไรครับ ไม่ผิด ไม่ผิดทั้งแชทไม่ผิดทั้งกู ไม่ผิดทั้งแชทไม่ผิดทั้งกูไม่มีใครผิด เอาง่ายๆเรื่องนี้กูอยากพูดจบ ไม่มีใครผิด
คืออะไรอะ
เลิศเลยล่ะ ร้อนอีกละ <laughs> คุณร้อนอะไร คุณร้อนอะไรอ่ะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
ถ้าคุณมีแฟนเนี่ย เวลาคุณทะเลาะกับแฟนเนี่ย เวลาแฟนพูดอะไรใส่คุณเนี่ย คุณเลือกที่จะถามหรือว่าคุณเลือกที่จะไม่พูดหรือว่าคุณเลือกที่จะหายไปเองครับ
ถามครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณ
ครับผม
เวลาคุณมีแฟนเนี่ย คุณทะเลาะกับแฟนเนี่ย คุณจะถาม คุณจะเลือกที่จะถามกับแฟนหรือว่าคุณเลือกที่จะไม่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 ถามมันครับเลือกที่ไม่คุยกันครับ
เอ่อ เลือกที่จะถามแล้วกันครับ
เห็นไหม ผมว่าแล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องเป็นอย่างนี้กันแน่เลย
ทำไมอะครับ
ไม่ทำไมหรอกครับ ผมกลัวคนมีคนคิดไปเองอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ เวลาแต่ว่าคุณทะเลาะกับแฟนแต่ว่าคุณก็จะถามใช่ไหมครับ
อ๋อโอเค ถ้ามีก็คงจะถามก่อนครับ
โอเคครับ
ครับ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
คอนเน็กบอลลิ่ง โดเนทมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท
โหลดในวอลเราเราเรา
โอโอนะดอกจัน
แปด
ดอกจัน
ไปดิไปดิที่ไหนเพื่อน
ดอกจัน ต่อไป ห้าสิบห้า
เล่นไหมมีใครได้ปะวอลโซน ปะปะแปดแปด
ได้
ได้ได้ได้ไอ้นายไป
ไม่มี มามามาเรียกเขาเลยแปดแปดมึงบอกเขาดิ
อยากลองฝีมือไง
คนคนคนคุณคุณสามคนมานี่นี่มานี่มานี่มานี่ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเอ้ยมีเรื่องอะไรจะถาม
ครับ
มามามาเกิดมาเกิดมา พอดีอ่ะผมทะเลาะกับคนที่ไม่ใช่แฟนผมแล้วเขาเป็นคนคุยผมอ่ะและผมเผลอไปพูดว่า ผมทะเลาะกันใช่ไหมผมเผลอพูดว่าหยุดหยุดไหมอ่ะแล้วผมก็เดินออกไปอย่างเงี้ยเป็นคุณแบบจะโทรมาถามผมไหม
ไม่ครับ
ไม่โทรครับ เพราะว่าเป็นคุณเป็นคนบอกให้หยุดหยุดนั่นคือใน
แต่หยุดคำเดียวนะหยุดคำเดียวนะ
ใช่หยุดก็คือหยุดครับ
ใช่หยุดก็คือหยุดหยุดนั้นที่นั้นก็คือหยุดหยุดที่จะไปต่อหรือว่าหยุดคุย อันนี้คือคิด
ไม่ผมไม่ได้พูดว่าหยุดคุยผมแค่บอกว่าแบบอยู่ดีๆเราทะเลาะกันแบบอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเราคุยอยู่แบบงงปังปังปังผมก็บอกว่าหยุดไหมอ่ะแค่เนี้ย
ไม่ครับ ผู้หญิงเขาจะไม่ได้คิดแค่หยุดเฉย
ผมก็มีธุระผมก็เลยเดินเดินเดินไป คุณเลือกที่จะโทรหาผมว่าเอ้ยหยุดเรื่องอะไรหรือว่าถามเรื่องอะไรไหม
ไม่
ๆไม่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
พี่ผู้ชายต้องไปง้อครับ
กูไม่น่าถามเลยเหี้ยเว้ยกูไม่น่าถามเลยกูไม่น่าถามเลยเหี้ยกูผิดอีกแล้วอ่ะแต่ว่าจะจะบอกว่าเป็นผมผิดไม่ได้นะก็ผมก็มองมองไปแจ็คนะเพราะไอ้แจ็คไม่ง้อสาวนะมันมันมันไม่พูดง้อสาวนะถูกไหมเออจริงป่ะแล้วความจริงอ่ะแจ็คมันไม่เข้าใจนะไอ้แจ็คมันไม่ง้อนะ
มัมหมี่ลูกแจ็ค น้องเจเจโดเนทมา สิบ บาท เพิ่งมาดูเติมเงินให้จุกเป็นคนแรก
เฮ้ย
ชอบดูมาก รู้สึกสบายใจที่ดูจุกวันนี้เก่งมากนะคะ ขอสมัครเป็นมัมหมี่จุกได้ไหม
ได้ครับได้ครับผมครับผมครับผมครับ แล้วว่าผู้ชายเขาง้อไม่เก่งอ่ะ
ครับผม
ถ้าเรารู้ว่าผู้ชายเขาง้อไม่เก่งอ่ะแบบผมง้อไม่เก่งอ่ะผมง้อแฟนไม่เก่งผมบอกอธิบายแฟนไม่เก่งอ่ะแล้วคุณจะเลือกถามปะถ้าคุณรู้แบบรู้ใจเอ้ยรู้ใจคนที่คุยอยู่อ่ะไม่ใช่แฟนอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ผู้ชายก็ต้องพยายามครับ
โอเค
ใช่
ครับครับผม
ครับ สู้ๆครับ
เว้ย
ครับพี่เล่นไหม
ไอ้นี่
ไม่น่าเข้ามาเลยว่ะเย้ย เนี่ยเขามาแล้วอ่ะ
พี่จุกทำอะไรครับพี่
ไปไปท้องเอาดิไปท้องเอาดิเนี่ยท้อง เนี่ยแกงเนี้ย
แต่นี่เรดี้เหรอ
เออไม่หาดิก็แปดแปดบอกในวอลเลยบอกใครก็ได้มาหาใครก็ได้มึงหาพวกมึงไปเลยแปดคนเอ้ยเจ็ดคนเดี๋ยวกูเล่นด้วยคนไป
แต่
เออเนี่ยฟิวเนี่ย
อืม
กาฟิลพี่กาฟิลไม่ใช่ฟาฟิล
ฟาฟิวไว้ก่อนถูกฟาฟิว
เอ้ยพี่จุกหลานพี่มา
ใครวะ
อันนี้
ใครวะ
ยังไม่ลงเหรอ
อะไรนะ
หลุมไง
อ้าวมึงอยากลงไหมล่ะเดี๋ยวมึงพามาเดี๋ยวกูดึงด้วย
เอ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยมานี่หลอดหลอดหลอดนี่หลอดหลอดหลอดมานี่พี่พี่ถามพี่ถามว่า ถ้าสมมติว่าพี่อ่ะทะเลาะกับทะเลาะกับคนคุยแต่พี่บอกว่าหยุด แต่ว่าพี่ทะเลาะกันนะแบบตุ้มตามตุ้มตามแบบว่าเอ้ยแบบว่าหยุดไหมแล้วพี่ก็แบบว่าต้องรีบเดินออกไปธุระ แล้ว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 หลอดรู้ว่าพี่อ่ะง้อไม่ค่อยเก่งเลยอย่างเงี้ยหลอดจะเป็นหลอด
ไม่ต้องถามที่มาก่อนครับว่าหยุดในที่นี้คือหยุดอะไรครับ
พี่จะบอกว่าหยุดได้ไหม
หยุดนี่คือหยุดความหมายของคือ
หยุดไหมคือแบบว่าอาจจะแบบอาจจะหยุดทะเลาะหรือว่าจะหยุดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันต้องความหมายชัดเจนกว่านี้สิแต่ในความ
ก็คือพี่อยู่ดีพี่ก็พูดว่าหยุดไหม
หยุดหยุดไหมนี่คือหยุดอะไรอยู่ดีๆมาหยุดไหมอ่ะ
ก็คือเราทะเลาะกันอยู่อะแล้วพี่บอกว่าหยุดไหม เอาไง หลอดหลอดจะอธิบายพี่ไหมว่าแบบหยุดในเรื่องอะไรมาถามทักมาถามพี่ไหมหรือว่าแบบ จะไม่
แต่ถ้าในความหมายผู้หญิงถ้าทะเลาะกันอยู่แล้วบอกว่าหยุดไหมก็น่าจะ หยุดความสัมพันธ์เราไม่กล้ายุ่งอีก มันแล้วแต่มุมมอง
กูไม่น่าถามเลยอีสัตว์ กูว่าไม่มีใครเข้าใจกูแล้ว กูน่าจะมีกูคนเดียวที่ทะเลาะเอ้ยที่เข้าใจแจ็ค คนอื่นน่าจะไม่เข้าใจกูแล้ว
มัมหมี่ลูกแจ็คน้องเจเจพี่จุกโดเนตมาสิบบาท หัวเรือทำเรือรั่วฝากน้องจุกด้วยนะครับ
หัวเรือไม่โทษใคร หัวเรือทำเรือรั่วใครครับใครคือหัวเรือครับ ใครครับอันนี้จะโทษผมใช่ไหมคือว่าผมใช่ปะ คือไง คนที่เข้าใจแจ็คสำหรับผู้หญิงเข้าใจเจใช่ใช่ครับถูกต้องครับ ผมก็เข้าใจมุมเพื่อนผมอะเพราะว่าผมอยู่กับเพื่อนผมอะผมก็เข้าใจ ต้องลองถามผู้ชายไหมผู้ชายมันไม่บอกเลยครับว่ามันคุยอ่ะมันโกหกผมอยู่เลยเนี่ย
โดเนทมาหนึ่งร้อยบาท
ถ้าแชทถ้าแชทดูเอ้ยของครับ
ผู้พัน
ถ้าแชทถ้าแชทบอกว่าน้องได้ระบายก็คือแชทไปดูฝั่งมุมมุมมุมน้องมันมาแต่ว่าถ้าดูมุมมอง
พี่จือ
ผมคิดว่า สำหรับผมมาผมรู้สึกว่า เออว่ามึงมึงอ่ะให้เขาแปดเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาอ่ะเขาอ่ะไม่ไม่ไม่ได้รับฟังผมไม่ได้อะไร
เท่าไหร่แล้ว
เข้าใจไหม
ในวอลมีอยู่แปด
คือแบบเขาพูดแบบว่าผมไม่เสือกจริงๆอ่ะแบบว่าผมต้องการอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองผมนะ แต่ถ้ามุมมุมมองสองมุมมองก็แล้วแต่แชทนะผมไม่รู้นะ ผมเล่น
มาบ้าง
ใจนะเนี่ย ไปอยู่มาสามสี่เดือนจุดเขาไม่น่าเราใจได้จุดใจเย็นนะโอเคครับพี่
อยู่โซนอ่ะเพื่อน
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อ
แวะพี่จอยน้อง
มีแปดคนมีแปดคน
ตอนนี้ผู้ชายผู้ชาย
ไม่รู้ อีกคนนึงที่อึนอูเขาทำ
จะถูกไหมดูก็ชื่อดีวะ
หนึ่งสอง เอ้ยซัมเมอร์
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อุ้ยคนที่ลูกนี้โหดนะเนี่ย ไม่โหดได้ไงวะนามสกุลแรงตามลมก็พวกก็น่าจะพวกโค้ดโค้ดโค้ดพวกไอ้หลุยส์ป่าวะ พวกไอ้หลุยส์ก็มีแต่โหดๆไม่ใช่เหรอวะ